ความเดิมตอนที่แล้ว คนพวกนั้นหมายชีวิตแม่นางซินฮวาขอรับ ท่านแม่ทัพ หมอซื่อฉินกล่าว ท่านแน่ใจหรือ ท่านหมอ แม่ทัพเฉิงกง เอ่ยถามกลับ สายตามองสำรวจชุดหญิงสาวตรงหน้า ดวงตาแฝงความสงสารจับใจ ด้วยสีที่บ่งบอกถึงชนชั้นล่าง และเนื้อผ้าหยาบที่นางสวมใส่อยู่ ดูก็รู้ว่านางยากจนนัก หญิงสาวชาวบ้านจะมีผู้ต้องการชีวิตเพื่อสิ่งใดกัน ขอรับ ท่านแม่ทัพ เพียงแต่ข้าน้อยไม่รู้ถึงเหตุผล ในเรื่องนี้คงต้องถามแม่นาง หมอซีห่าวกล่าวหนักแน่น ทั้งสองจ้องมองหญิงสาวด้วยสายตาเป็นคำถาม บทที่สี่ บุตรบุญธรรม ซินฮวามองสายตาของคนทั้งสองอย่างชั่งใจ พลางครุ่นคิด ข้าไม่รู้เลยจริงๆว่าไปทำให้ผู้ใดขุ่นเคืองใจจนถึงขนาดอยากสังหารได้ จะมีก็แต่เขาคนนั้น ผู้ที่เป็นเจ้าของจวนหลังใหญ่ ข้าพบองค์ชายห้า ตอนที่ไปหาเขาในช่วงเช้า พอตกเย็นองค์ชายกลับโดนวางยาพิษ ซ้ำผู้ที่ให้การรักษา คือข้า หรือเขาจะรู้และไม่พอใจที่ข้าเข้าไปรับรู้ถึงสิ่งที่เขาทำ จึงส่งคนมาสังหารหรือ เมื่อได้คิดถึงแววตาคมกล้าที่ดูลึกลับนั่น ยิ่งรู้สึกหนาวที่แผ่นหลัง คุณชายน้อยเจ้าคะ บ่าวไพร่ตะโกนขึ้นอย่างตื่นตระหนก เสียงฝีเท้าวิ่งวุ่นไปตามทางเดิน ก่อนประตูจะถูกเปิดออก บ่าวหญิงคุกเข่าลงที่พื้น กล่าวรายงานอึกอัก ด้วยน้ำเสียงสั่นน้อย ท่านหมอ คุณชายน้อย แม่ทัพเฉิงกงรีบก้าวยาวออกไป พลางมองภาพตรงหน้าอย่างตื่นตระหนก หลานชายของเขานอนอยู่ที่พื้น ร่างกายชักกระตุกอย่างน่ากลัว ซินฮวาเดินเข้าไปตรวจอาการเด็กชายอย่างรวดเร็ว ก่อนกล่าว อุ้มคุณชายไปนอนบนเตียงก่อนเจ้าค่ะ หมอซี่ห่าวเข้าไปสมทบ พร้อมกับพยักหน้าให้นาง ก่อนหลีกทางให้แม่ทัพเฉิงกง อุ้มเด็กชายเดินนำเข้าไปในห้อง ซินฮวาก้าวเข้าไปยืนด้านข้าง พลางใช้หมอนรองศีรษะเขาเอาไว้ ท่านแม่ทัพอย่ากังวล ไม่ถึงครึ่งเค่ออาการชักจะสามารถหายได้เอง แค่ต้องให้นอนตะแคง เพื่อไม่ให้น้ำลายอุดกั้นทางเดินหายใจ หมอซี่ห่าวท่านว่าอย่างไร แม่ทัพเฉิงกงหันมองเขาด้วยดวงตาเป็นคำถาม ท่านสามารถไว้ใจนางได้ขอรับ หมอซี่ห่าวตอบกลับก่อนหันมาหาซินฮวา แม่นางทำการตรวจรักษาต่อเถิด ดวงตายังคงมองตามหญิงสาวไม่ละสายตา ใจครุ่นคิด ในเมื่อฟ้าเป็นใจเช่นนี้ข้าขอดูฝีมือการรักษาของเจ้าหน่อยเถิด ซินฮวาจับชีพจรทั้งสองข้าง พร้อมกับซักถามบ่าวไพร่อย่างละเอียด ก่อนหันไปขอกระดาษกับพู่กัน เมื่อจดสิ่งที่ต้องการจนครบ จึงส่งให้เขา ท่านหมอ ท่านจัดตัวยาสมุนไพรพวกนี้ให้ข้าได้หรือไม่ หมอซี่ห่าวรับกระดาษจากมือหญิงสาว เจ้าใช้ตาลนานชิงเป็นตัวยาหลัก หวงฉิน กวาโหล จื้อสือ เฉินผีเป็นตัวยาเสริมหรือ ฟู่หลิง ซิ่งเหลิน ปันเสียเป็นตัวยาช่วย เขาเงยหน้าขึ้นมองนาง นี่คือตำรับยาใดกัน ซินฮวาคารวะน้อย ลมชักที่เกิดจากเสมหะร้อน ต้องใช้ชิงชี่ฮว่าฐานหวานเพื่อขับเสมหะ แม่ทัพเฉิง หัวคิ้วขมวด สีหน้าแสดงความสงสัยเด่นชัด ตำรับยานี้เจ้ารู้มาจากที่ใด เชื่อถือได้หรือ หมอซี่ห่าวตอบกลับ ตำรับยานี้ ตัวยาหลักที่นางกล่าว มีสรรพคุณระบายความร้อน รักษาไฟร้อน ขับเสมหะที่ข้นเหนียว ตัวยาเสริมที่นางกล่าวถึง มีสรรพคุณเพิ่มฤทธิ์ของตัวยาหลัก ทำให้ละลายเสมหะ และขับเหงื่อได้ง่าย ตัวยาช่วยระบายความชื้น เสริมบำรุงม้าม ซิ่งเหลินกระจายชี่ในปอด ปั้นเสียละลายเสมหะ ขจัดความชื้น เป็นตำรับยาดีขอรับ ท่านแม่ทัพ แม่ทัพเฉิงจึงหันไปมองนาง เจ้าสามารถปรุงขึ้นได้หรือ เจ้ารู้หรือว่าต้องใช้สมุนไพรเท่าใด ได้เจ้าค่ะ ซินฮวารับคำด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แววตาลุ่มลึก หมอซี่ห่าวจ้องมองหญิงสาวอย่างคาดเดา โดยส่วนมากหมอทุกท่านจะเก็บสูตรยาตนเองเป็นความลับ แต่ยายเจ้าจึงไม่หวงวิชา ซินฮวามองไปที่เด็กชายบนเตียงนอน ตัวโรคภัยมีมากมายในแผ่นดิน ผู้ที่เจ็บป่วยก็มากนัก แต่จำนวนหมอกลับมีเพียงหยิบมือ ข้าอยากให้ผู้คนได้รับการรักษาอย่างทั่วถึง ก่อนหันกลับมาสบดวงตาชายหนุ่ม เรื่องตำรับยาหากมีผู้ที่รู้ ยิ่งมากยิ่งได้ประโยชน์ ท่านว่าเช่นนั้นหรือไม่ หมอซีห่าวพยักหน้าน้อย ก่อนหันไปกล่าวกับบุรุษด้านข้างตน ท่านแม่ทัพให้นางเป็นผู้รักษาคุณชายได้หรือไม่ขอรับ แม่ทัพเฉิงกงมีสีหน้าครุ่นคิด หมอซีห่าวเป็นหมอที่โด่งดังมากในเวลานี้ อีกทั้งยังเพิ่งได้รับการแต่งตั้งจากราชสำนักให้รับตำแหน่งหัวหน้าหมอหลวงในสำนักแพทย์ เป็นผู้มีฝีมือมากในฐานะหมอ ซ้ำยังรักษาภรรยาของข้าด้วยยาลูกกลอนที่ให้ผลชะงัดนัก หากท่านหมอซีห่าวมั่นใจในตัวแม่นางท่านนี้ ข้าย่อมต้องวางใจเช่นกัน ต้นยามสวีด้านหน้าเรือนใหญ่สกุลเฉิง ด้วยท่านแม่ทัพให้ซินฮวาเป็นผู้รักษาหลานชายของเขา นางจึงต้องพักอยู่ที่เรือนข้าง เรือนพักของเด็กชาย เพื่อทำยารักษา ซินฮวานั่งอยู่ที่แคร่ไม้ใต้ต้นหวงหลู่ที่ใบเปลี่ยนเป็นสีแดงสดทั้งต้น ที่พื้นเต็มไปด้วยใบไม้แดงดูสวยงามนัก ใจหญิงสาวครุ่นคิดถึงวิธีทำยาลูกกลอน ในปัจจุบันนางทำยาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย แต่ด้วยเวลานี้มีเครื่องมือให้เลือกไม่มากนัก และในเครื่องมือหลายชิ้นที่ท่านหมอซีห่าวนำมาให้ หนึ่งในนั้นคือของชิ้นนี้ นางจ้องมองเครื่องมือบดยาในมือตนอยู่บนแคร่ด้านหน้าเรือนพัก ด้วยใจเหม่อลอย สายลมอ่อนพัดมาทำร่างกายนางหนาวสะท้าน แต่กลับไม่ทำให้จิตใจที่ตกเข้าสู่ภวังค์สั่นไหวได้เลย เครื่องมือบดยานี้คือชิ้นเดียวกันหรือไม่นะ เพราะของสิ่งนี้ทำให้เราต้องมาอยู่ที่นี่ ซินฮวาพึมพำเบา หมุนสิ่งของในมือพลางสังเกตทุกจุดอย่างถี่ถ้วน เหมือนการราวถอดแบบ เพียงแต่ของชิ้นนั้นดูเก่ากว่านี้มากนัก ตอนที่ท่านหมอซีห่าวหยิบของสิ่งนี้ให้ ข้าตกใจจนหัวใจแทบหยุดเต้น คิดว่าจะได้กลับบ้านเมื่อได้สัมผัสมันอีกครั้ง แต่กลับไม่เกิดสิ่งใดขึ้นเลย หรือจะไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะ แม่นาง ท่านหมอซีห่าวให้ข้านำสมุนไพรห่อนี้มาให้ท่านเจ้าค่ะ เสียงใสของหญิงสาวปลุกนางให้ตื่นจากห้วงความคิด พลางหันไปมองต้นเสียงก่อนกล่าว ขอบคุณเจ้ามาก ซินฮวารับห่อผ้ามาจากมือของสาวใช้ ข้าชื่อจีเซียวเจ้าค่ะ หากแม่นางต้องการสิ่งใดเรียกใช้ข้าได้นะเจ้าคะ ท่านแม่ทัพให้ข้าอยู่คอยรับใช้ท่าน นางกล่าวน้ำเสียงสดใส ยิ้มมองมาอย่างเป็นมิตร อ๋อ ขอบคุณเจ้ามาก ซินฮวายิ้มตอบ พลางแกะห่อผ้าเพื่อตรวจสอบตัวยา คุณหนูลู่เอินเดินเข้ามาพร้อมสาวรับใช้สี่คนทางด้านหลัง เจ้าหรือจะเป็นผู้รักษาหลานชายของข้า นางกล่าว พลางไล้สายตามองซินฮวา ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ก่อนยกยิ้มมุมปากอย่างดูแคลน แต่งตัวราวกับชนชั้นต่ำ เจ้าเป็นเพียงหมอเถื่อนที่เข้ามาแกล้งรักษา เพื่อจะเรียกอัดจำนวนมากใช่หรือไม่ ค- คุณหนูเจ้าคะ จีเซียวเอ่ยขัดทันที แต่ก็ต้องรีบหลบสายตาวาวโรดที่มองนางอย่างกับจะกินเลือดเนื้อ ทำไมจีเซียว ท่านพ่อข้าให้เจ้ารับใช้นางเพียงวันเดียว กลับกล้าเหิมเกิมกับข้าแล้วหรือ คุณหนูลู่เอินตวาดเสียงดังสนั่น จีเซียวก้มใบหน้าหลบสายตา พลางกล่าวตะกุกตะกัก มิ- มิใช่เช่นนั้นเจ้าค่ะคุณหนู เพียง เพียงแต่ ช่างเถิดจีเซียว ซินฮวากล่าวกับสาวใช้ก่อนหันมองลู่เอิน โดยไม่หลบสายตา คุณหนูลู่เอินเห็นแววตาซินฮวาที่มองกลับมาอย่างไม่หวาดเกรง ทำนางยิ่งเกิดเดือดดาล จึงตวาดดัง เจ้ากล้า มีอะไรหรือลู่เอิน เจ้ามาเสียงดังทำไมที่นี่ หลานชายป่วยย่อมต้องการความเงียบสงบ คุณหนูซูเจิน บุตรสาวฮูหยินใหญ่ เดินตรงเข้ามาหา โดยมีบ่าวหญิงสี่คน ยืนคุ้มกันทางด้านหลัง ฮึ ก็แค่เกิดก่อน ทำวางอำนาจ เชอะ ลู่เอิน กล่าวเบา ด้วยสายตาเหยียดยัน ก่อนหันหลัง เดินนำสาวใช้ออกไป ทำคุณหนูซูเจิน ถอนหายใจตามหลังนาง ฮ่า ข้าต้องขอโทษท่านหมอแทนนางด้วย น้องสาวโดนพี่ใหญ่ตามใจเสียมาก จึงค่อนข้างเอาแต่ใจ คุณหนูซูเจิน มองนางด้วยรอยยิ้มน้อย คุณหนูซูเจิน ก้มศีรษะให้เล็กน้อย คุณหนู ข้าไม่คิดใส่ใจเรื่องนั้น เช่นนั้น ข้าขอตัวไปทำยารักษาก่อนนะเจ้าคะ ซินฮวากล่าว ก้มศีรษะให้นางเช่นเดียวกัน เชิญท่านหมอ ซินฮวาเดินกลับไปนั่งลงที่แคร่เช่นเดิม ก่อนเปิดห่อผ้าเพื่อเลือกตัวยานำมาชั่งตวงขนาดอย่างตั้งใจ คุณหนูซูเจินยังคงมองตามหญิงสาวอยู่ชั่วครู่ก่อนเดินกลับเรือนตน ซินฮวาลงมือบดยาสมุนไพรด้วยใจจดจ่อ โดยมีจีเซียวคอยช่วยหยิบจับ จนเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยาม นางจึงบรรจงเก็บเม็ดยาวางลงในโหลแก้วอย่างเบามือ ดวงตากลมโตมองของในมือพลางทอดถอนใจ ฮ่าเสร็จเสียที จีเซียวดวงตาตื่นมองเตาอบที่ทำจากอิฐอย่างสนใจ ด้วยท่านหมอซีห่าวใช้การตากยานางจึงเพิ่งเคยเห็นวิธีการเช่นนี้ ขั้นตอนการทำยาช่างยุ่งยากนัก เตาอบยานั่นท่านให้บ่าวชายทำขึ้นเมื่อวานใช่หรือไม่เจ้าคะ ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเจ้าค่ะ ซินฮวาครุ่นคิดในใจ ฮึม ข้ายังไม่พอใจเท่าใดนัก คงต้องทำขึ้นใหม่หากหาที่อยู่ได้แล้ว ถึงเวลาทานยาของคุณชายน้อยแล้ว ข้าจะนำยาไปให้ท่านก่อน นางกล่าว พลางเดินเข้าไปในห้อง โดยมีจีเซียวเดินตามทางด้านหลัง เมื่อให้ยาร่วมถึงตรวจอาการเด็กชายอย่างละเอียดแล้ว จึงให้จีเซียวพาไปพบท่านหมอซีห่าวที่เรือนของฮูหยินใหญ่ ด้านหลังเรือนใหญ่ที่มีอาณาเขตกว้างขวาง เหล่าหมอหญิงยืนกวนแป้งมันกับน้ำที่อยู่ในกระทะทองเหลืองขนาดกลาง อีกกลุ่มนำยาผงมาผสมคลุกเคล้าจนเข้ากันดี ก่อนนำยาที่ผสมแล้วมาแผ่เป็นแผ่นตัดให้เท่ากัน นำมาปั้นเป็นเม็ดยา หมอซี่ห่าวใบหน้าหล่อเหลาสวยงาม นั่งปั้นยาลูกกลอนอยู่บนแคร่ไม้ ด้านข้างมีคุณหนูลู่เอินนั่งมองเขาด้วยสายตาหลงไหล เหล่าหมอหญิงรวมถึงบ่าวหญิงคอยแอบมองชายหนุ่มราวกับโดนสะกด ซินฮวามองภาพตรงหน้าด้วยรอยยิ้ม ก่อนเดินตรงเข้าไปหาเขา พลางหยุดยืนไม่ไกล ท่านหมอ ท่านทำยาของฮูหยินเหยาเซินหรือเจ้าคะ เสียงนางปลุกเหล่าหญิงสาวออกจากภวังค์ โดยเฉพาะคุณหนูลู่เอินที่มองมาด้วยหัวคิ้วขมวด ดวงตาวาวโรจน์ขึ้นทันที ใช่ แม่นาง ยาที่ข้ามีใกล้หมดแล้ว ซึ่งยังไม่เพียงพอ ครั้งนี้คงพอสำหรับอาการของฮูหยิน อีกข้าทำยาบำรุงเพิ่มเติม แม่นางทำยาเรียบร้อยแล้วหรือ ใหญ่รวดเร็วนัก หมอซีห่าวกล่าวด้วยสีหน้าปนความสงสัยเด่นชัด ข้าใช้วิธีอบยาเจ้าค่ะ ซินฮวา กล่าวด้วยรอยยิ้ม เช่นนั้นหรือ ข้าเองเคยได้ยินมาเช่นกัน แต่ยังไม่มีโอกาสได้ทดลอง ด้วยกลัวสรรพคุณของตัวยาเปลี่ยนไป หมอซี่ห่าวทำสีหน้าครุ่นคิด ซินฮวาจึงกล่าว ข้าเองทดลองมาหลายครั้งจึงได้วิธีที่ดีนัก ท่านหมอสนใจหรือไม่เจ้าคะ นั่นย่อมดีเลย เขาตอบนางด้วยรอยยิ้ม ทำคุณหนูลู่เอินใบหน้าเริ่มกดข่มอารมณ์โกรธเพิ่มขึ้น ยายท่านหมอจะต้องไปเสวนากับหมอหญิงชั้นต่ำเช่นนั้นด้วย นางจะเก่งกาจอะไรนะ นี่คือยาลูกกลอนชิงชี่ฮว่าฐานหวานเจ้าค่ะ ซินฮวาหยิบห่อยาขนาดเล็กในสาบเสื้อออกมา แต่กลับทำกล่องยาของตนติดออกมาด้วย ก่อนตกลงที่พื้นข้างหมอยาซีห่าว เขาจึงหยิบขึ้นมาพลางสังเกตเม็ดยาในนั้น ยายกล่องยาจึงใสนัก เม็ดยานี้ด้วยช่างสวยงามราวกับไข่มุกเช่นนี้ เจ้าทำยาลูกกลอนพวกนี้ด้วยวิธีใดกัน จึงมีขนาดเล็กและกลมสวย อีกความมันเงาของเนื้อเคลือบนี่อีก เออ ซินฮวากล่าวอึกอัก จะให้บอกอย่างไรดี ข้าใช้เครื่องเคลือบยาเม็ด และเครื่องขัดเงาเม็ดยาในอนาคตทำขึ้นมา ซึ่งแน่นอนที่นี่ไม่มี ด้วยไม่สามารถอธิบายให้เขาฟังได้ จึงกล่าวเลี่ยงไป ข้าทำการเคลือบยาเจ้าค่ะท่านหมอ เคลือบยาหรือ หมอซี่ห่าวเอ่ยทวนคำนาง เพื่อกลบรสกลิ่นสี ป้องกันตัวยาไม่ให้สรรพคุณด้อยลงไป และคงรูปร่างไว้ สะดวกในการกลืน ทั้งยังควบคุมการออกฤทธิ์ของตัวยา เช่นตัวยาที่ระคายเคืองต่อหลอดอาหาร และกระเพาะ แต่ต้องการให้ออกฤทธิ์ที่ลำไส้เจ้าค่ะ ซินฮวา อธิบายเพิ่มเติม ข้าเองก็ใช้วิธีเคลือบตัวยาเช่นกัน แต่ยายาของเจ้าถึงมีความสวยงามของเนื้อยาที่มากกว่า เจ้าเคลือบมันด้วยวิธีใดกัน ซินฮวาครุ่นคิด การเคลือบยาเป็นวิธีการทางเภสัชกรรมที่เก่าแก่ที่สุด ตั้งแต่ครั้งโบราณ นิยมเคลือบด้วยแร่ธาตุบางชนิด เช่นเงิน ทอง ผงทันคำ และเวลานี้ยังคงใช้วิธีการเคลือบแบบจุ่ม ต่อมาถึงจะทำการเคลือบในหม้อดินด้วยน้ำตาล โดยใช้วัสดุประเภททองแดง เพราะนำความร้อนได้ดี แต่ยาลูกกลอนของข้าใช้วิธีเคลือบโดยใช้หม้อเคลือบในอนาคต ที่ทำจากวัสดุเหล็กกล้าไม่เป็นสนิม บวกกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ เพื่อให้ความร้อนที่ดี และการถ่ายเทอากาศภายในหม้อเคลือบมีประสิทธิภาพ ทำให้ชั้นความหนาสม่ำเสมอ ทั้งยังมีคุณภาพมาก นั่นทำให้เวลานี้ยังไม่สามารถปรุงยาลูกกลอนเช่นนี้ออกมาได้ นั่นไม่แปลกเลย ที่เมื่อครู่ท่านหมอได้เห็นยาของข้าจึงตื่นตาตื่นใจนัก แต่ด้วยจนใจอธิบายจึงต้องกล่าวปัด การปรุงยานี้ยุ่งยากนัก ซึ่งข้าไม่อาจอธิบายให้ท่านเข้าใจได้ในเวลานี้เจ้าค่ะ คุณหนูลู่เอินสุดจะกดข่มความโกรธ จ้องมองมาด้วยสายตาเย็นเยียบ จึงกล่าวดัง เจ้าจะว่าท่านหมอไม่มีความสามารถพอหรือ กะอีแค่ยาลูกกลอนแค่นี้ ซินฮวาถอนใจ ฮ่า ข้าหาได้กล่าวเช่นนั้น คุณหนูอย่าได้เสียมารยาท แต่ท่านหมอ ข้า ลู่เอินกลืนคำพูดลงคออย่างยากลำบาก ด้วยดวงตาที่เริ่มมีหยาดน้ำเคลือบ ข้าหลงรักท่านหมอซีห่าวตั้งแต่แรกพบเมื่อสองปีก่อน ท่านหมอช่วยทำการรักษาให้ และยังให้การดูแลอย่างดี ท่านพ่อของข้าก็ทราบดี และยังเกริ่นเรื่องจะยกข้าให้เป็นภรรยาท่านหมอหลายครั้ง แต่ท่านกลับบ่ายเบี่ยง จนเวลาล่วงเลยมาถึงป่านนี้ เรื่องตำรับยาสำหรับหมอนั้นสำคัญยิ่งชีวิต หากแม่นางไม่อยากกล่าวถึงข้าก็จะไม่คาดคั้น แม่นางวางใจ หมอซีห่าวกล่าวอย่างพยายามเข้าใจนาง เออ ซินฮวาจำต้องรับคำเขาอย่างไม่อาจขัด พลางรับกล่องยาในมือท่านหมอที่ยื่นคืนให้เก็บเข้าสาบเสื้อ เช่นนั้นข้าขอตัว หากท่านหมอเสร็จธุระแล้ว จะไปดูเตาอบยาของข้า ก็ขอเชิญท่านที่เรือนของคุณชายน้อยนะเจ้าคะ ด้วยเห็นสีหน้าของลู่เอินที่ข่มใจจนคล้ายขึ้นสีแดงสลับเขียวนั่น จึงจำต้องรีบปลีกตัว ไม่เช่นนั้น เห็นทีนางระเบิดออกมาที่นี่คงล่าเป็นหน้ากลองเสียกระมัง ไปกันจีเซียว นางกล่าว พลางหันหลังเดินกลับไปยังเรือนตะวันออก เวลาผ่านไปร่วมเจ็ดวัน อาการป่วยของคุณชายน้อยดีขึ้นมาก จนวันนี้เขาออกมาวิ่งเล่นทางด้านหน้าเรือนกับบ่าวหญิงด้วยความสนุกสนาน ซินฮวานั่งมองเด็กชายอยู่ที่แคร่หน้าเรือนด้วยรอยยิ้ม ด้านข้างมีจีเซียวยืนประกบอยู่ ทำให้ภาพตรงหน้า ดูราวกับภาพของมารดาผู้เลอโฉม เฝ้ามองบุตรชายเล่นสนุกอย่างอบอุ่น ใต้ต้นไม้ที่มีใบสีแดงสด บนพื้นใต้เท้าหญิงสาว ปูด้วยใบไม้หลากสีสัน ช่างงดงาม ราวภาพฝัน ทำบุรุษหนุ่มที่เพิ่งเดินเข้ามาถูกสะกดจนนิ่งงัน แม่ทัพหลงซ่านที่เพิ่งกลับมาจากการนำทัพออกศึก ยืนตะลึงงัน ริมฝีปากบางเอ่ยถามบ่าวชายที่เดินตามทางด้านหลังอย่างสงสัย แม่นางคนนั้นเป็นใครกัน แม่นางเป็นหมอยาผู้ที่ปรุงยารักษาคุณชายน้อยขอรับ รักษา นางเป็นหมอหรือ เขาพึมพำเบา ซินฮวานั่งมองเด็กชายพลางครุ่นคิดถึงเหตุการณ์เมื่อวันก่อน ข้าไม่รู้จะตอบแทนได้อย่างไร แม่ทัพเฉิงกงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงพออกพอใจ เมื่อเห็นหลานชายหายเป็นปกติดีแล้ว ท่านแม่ทัพอย่าได้กังวล ข้าเป็นหมอ เรื่องเช่นนี้เป็นสิ่งที่ควรทำ ไม่เห็นเป็นบุญคุณ ซินฮวากล่าว แม้เจ้าจะช่วยคนเป็นปกติ แต่บุคคลที่ดีต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณผู้อื่น เช่นนั้นใช่หรือไม่ หมอเช่นเจ้าก็มีปากท้องที่ต้องดูแล แม่ทัพเฉิงกงกล่าว สายตามองสำรวจชุดหญิงสาวตรงหน้า ด้วยแววตาแฝงความสงสารเช่นเดิม ด้วยสีที่บ่งบอกถึงชนชั้นล่าง และเนื้อผ้าหยาบๆที่นางสวมใส่อยู่ ดูก็รู้ว่านางยากจนนัก แต่กลับให้การรักษาหลานชายของเขาอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจในเรื่องอาจแม้แต่น้อย ใบหน้าผิวพรรณของนาง มีสีน้ำผึ้งที่ไม่ได้ขาวนวลเนียน ดังเช่นคุณหนูในตระกูลสูงศักดิ์ แต่กิริยาท่าทางกลับดูงดงามเรียบร้อย ทำให้หญิงสาวดูโดดเด่นงามสง่านัก เจ้าเป็นบุตรของผู้ใดหรือ ซินฮวาหลบสายตาก่อนตอบ เออ ข้าเป็นเพียงหญิงกำพร้าเท่านั้นเจ้าค่ะ ท่านแม่ทัพ แม่ทัพเฉิงกงมองนางอย่างชั่งใจ ก่อนกล่าวด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เช่นนั้นก็ดี ข้าจะรับเจ้าเป็นบุตรบุญธรรมของข้า ซินฮวาตะลึงมองบุรุษตรงหน้าอย่างไม่กล้าคิดตาม ท่านแม่ทัพ เป็นถึงแม่ทัพใหญ่จะรับข้าที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า เป็นบุตรบุญธรรม เช่นนั้นได้หรือ เจ้าอย่าได้ปฏิเสธเลยแม่นาง เช่นนี้เจ้าจะได้ไม่ลำบาก ท่านแม่ทัพกล่าว ในใจคิด ใบหน้างดงาม อีกความเก่งกาจของนาง จะให้ปล่อยออกไปเผชิญชะตากรรมภายนอกคนเดียวได้อย่างไร นางมีชีวิตอยู่ได้จนถึงวันนี้โดยรอดพ้นเงื้อมือบุรุษมากมายนั่น ก็ราวปาฏิหาริย์แล้ว ซินฮวาย่อกายคารวะ ขอบคุณท่านแม่ทัพ เรียกข้าว่าพ่อเสียสิ ขอบคุณท่านพ่อ นางรับคำด้วยรอยยิ้ม เมื่อจิตใจออกมาจากห้วงความคิด ซินฮวาจึงมองคุณชายน้อยอย่างรักใคร่ พลางพึมพำเบา เด็กน้อย เจ้าต่างหากที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ ทำให้ข้าได้มีครอบครัวอีกครั้ง ขอบคุณเจ้ามาก แม่ทัพหลงซ่านที่ยืนมองอยู่นาน ยิ่งหลงไหลในรอยยิ้มหวานนั่น กำลังจะก้าวเดินเข้าไปหาหญิงสาวเบื้องหน้า บ่าวชายกล่าวรายงานขึ้นก่อน ท่านแม่ทัพขอรับ ท่านแม่ทัพใหญ่เชิญทุกคนในจวนสกุลเฉิงไปร่วมรับประทานอาหาร ในงานเลี้ยงที่ท่านให้ฮูหยินรองจัดที่เรือนตะวันออกขอรับ แม่ทัพหลงซ่านชะงักฝีเท้า เข้าใจแล้ว ก่อนหันหลังเดินไปอีกทาง จบแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ออนขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย